อาศัยกันทุกอย่าง สิเมียสิลาเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำในชีวิต 20 ปีแล้วตั้งแต่ ให้ยายนงบ้าน เต้าเป็นนักเป็นหนา จ้าก็เลยว่าได้ล้างกับเพิ่น เอาหินมาเฮใส่จักหน่อย ยายนงก็เลยล้างเฮียก็ไฟฟ้าบ่มาก็บ่มีคืนบ่มี ยังยายนงก็สิพาดไปขั้นก็ หันได้ลงไว้สี่ห้า ต้องอาศัยกันทุกอย่าง สิเมียสิลาเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำในชีวิต สำหรับมื้อนี้บ่มีให้มาเบิ่งกา คนอย่างเลยผู้บ่ เว้าไทยแข็งแรงเพิ่นก็สิเว้าแบบนี้ เวลารถพระกายหน้าทางนะบ้านก็บ้านติดถนน บ้านอยู่ติดถนนจ้า ห่างออกจากหมู่บ้านมาก็ประมาณ3 โล แล้วก็ข้าเจ้ากระปุกเหียนนำห้นทอกห้นถักกับเพี้ยนเพี้ยนถูกขน ขอบคุณ สำหรับผู้สนับสนุนย้อนล่างก็ขอขอบคุณ วันนี้โปดปงอากาศก็ได้เด่นดี แดดก็แดดอยู่แต่เมื่อแรงมาก็อากาศดีอยู่ เฮ็ดของเฮา เฮาก็เบิ่งไปก็ถ่ายไป เก็บภาพ ลง ในช่องของตัวเอง อย่ามาห้อย มื้อนี้บอกเข้าสวน ยายนงก็มาล้างถ้วย ล้างอยู่ขี้ดินขี้ดอน บ้านนอกอยู่นี่ยายนงอยู่กับนากับไฮเด้อ ยายนงจะอยู่ไร่ นี่นะ ท่านเฮาบ่ ได้เข้าเมียงก็ได้ถ่ายรูปนำเมียงนำนามาให้เบิ่งอยู่หรอก ยายนง เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดไปเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่มีให้มาเบิ่งกา ยายนงก็มาล้างถ้วย ล้างอยู่ขี้ดินขี้ดอน อย่ามังม้อยต่างเฮียก็ไฟฟ้าบ่มาก็บ่มีคืนบ่มี หยังยายนงก็สิพาดไปคั่นก็ หันได้ลงไว้สี่ห้าเฮ็ดของเฮา เฮาก็เบิ่งไปก็ถ่ายไป เก็บภาพ ลง ในช่องของตัวเอง อันผู้ใดเพี้ยนใหม่ก็ เพี้ยนเก่าเพี้ยนใหม่ก็สับปนกันเลกันไป20 ปีแล้วตั้งแต่ ให้ยายนงบ้าน ตาวเป็นนักเป็นหนา มื้อนี้บอกเข้าสวน มื้อนี้ปลดปลงอากาศก็ได้เด่นดี แดดก็แดดอยู่แต่เมื่อแรงมาก็อากาศดีอยู่ ต้องอาศัยกันทุกอย่าง สิเมียสิลาเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำในสิ่ง แล้วก็บ่มีผู้ปรึกษาหารือเฮาก็สิห้ามไผก็ลูกผู้อยู่เหียนนี่เขาก็บ่รู้เรื่องรู้ราวคือกัน ดูกันไปจ้า ผ่านเฮาเป็นนางได้เฮาก็ถ่ายอยู่ข้างโตเฮาต้องมาอยู่นอกบ้าน ก็เบิ่งให้กันไปเนาะเพี้ยนเพี้ยน เพื่อกับเพี้ยนเพี้ยนถูกขน ขอบคุณ สำหรับผู้ที่มาชมย้อนหลังก็ขอขอบคุณ นี่นะ ท่านเฮาบ่ ได้เข้าเมียงก็ได้ถ่ายรูปนำเมียงนำนามาให้เบิ่งอยู่หรอก ยายนง ก็เลยบ่คาดคลิป อย่างที่ไรเฮาก็ได้ลงไว้ตะเช้า ว่าให้ไปอ่านก็อ่านก็บ่เป็น อ่านก็บ่เข้าใจ อ่านกฎชุมชนก็ได้ แต่บ้านก็อยู่ติดถนน เมื่อก่อนยายนงก็อยู่ในบ้านอยู่ในซองบ้านนี้ก็ขยับขยาย บ่มาเมื่อนี้ก็สมย้อนหลังให้ยายนงได้เด้อ ยายนงก็สิไปเยี่ยมบ้านให้ทุกคนทุกคนน่าคิด ก็แปลว่าอุ่นใจอยู่เฮาหันได้เฮ็ดได้หัน โทรศัพท์มีปัญหากะอย่างนั้นก็บ่ได้เอามา ล้างถ้วยล้างสาม เลยให้บ้านเมืองแบง เมื่อนี้มาเปิดหน้าเปิดตาเด้อหัน AI ขอบคุณหลายๆที่ส่งงานมาให้เฮ็ด ล้างถ้วย สำหรับมื้อนี้บ่มีให้มาเบิ่งกา ต้องอาศัยกันทุกอย่าง สิเมียสิลาเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำในสิ่งกันไปจ้า สะพานเฮาเป็นหมางได้เฮาก็ถ่ายอยู่ข้างตัวเฮา ไปซาไปเร็วก็ไป6 วันนั่นแหละ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกจ้ารับเข้าสู่ช่อง สวนแม่นงนาถบ้านสวนร่มรื่น เข้ามาติดตามกันได้เด้อแต่ไล่สดใหญ่นงก็เฮ็ดมาตั้งแต่ใหญ่ดงเว้ายังบ่เป็น เว้าผิดเว้าทึก หัดเอาน้ำเพิ่น ว่าบ่ได้ไปกับสิทาอยู่น้ำหัวน้ำสวน ซอยเบิ่งซอยแหย่งกันไป ต้องอาศัยกันทุกอย่าง สิเมียสิลาเฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำในสิ่ง เสียงรถเสียงหลา ยาทุก เฮาก็ ถึกจังว่าบ่มีปัญหา เฮาก็ได้ลงไว้ ลงไปเรื่อยๆ ผู้เข้ามาใหม่น้องใหม่ๆผู้เข้ามาใหม่ก็ อย่าใส่กระล่างอยู่กับที่ดิน เพราะว่าสิเฮ็ดครัวใหม่ จะทำครัวใหม่ของเฮา เฮาก็เบิ่งไปก็ถ่ายไป เก็บภาพ ลง ในช่องของตัวเอง ให้ทำ ขอบคุณมากๆจ้าสำหรับท่าน AI และหน่วยงาน ก็ช่วยดูแลกันเนาะเพี้ยนๆ ช่วยดูแลกันไปจ้า ผสมผสานแน่ เราก็สิไปเรื่อยๆตามภาษายายหนง ผสมผสานแน่ เราก็สิไปเรื่อยๆตามภาษายายหนง